สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายนาวอีกเช่นเคยค่ะ พบกับช่องยายนาววันนี้สาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ยายนาวพาเพื่อนๆมาชมต้นชวนชมของยายนาวนะคะ หลายสี ดอกแต่ละดอกมีสลับสีสลับลายนะคะเพื่อนๆ คนรักชวนชมทุกท่าน คลิปนี้ คลิปเล่านะคะ เล่าประสบการณ์การเลี้ยงการปลูกต้นชวนชมนะคะเพื่อนๆ ยายนาวชอบปลูกต้นชวนชมมากๆค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าชวนชม ให้ดอกสวยนะคะเพื่อนๆ ให้ดอกสวยสะดุดตาไหมคะ ชวนชมดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆ สวยงามมากๆค่ะทุกคน สวยงามจริงๆ การปลูกชวนชม การเลี้ยงชวนชมดอกซ้อน คือพูดก็พูดนะคะเพื่อนๆ ได้ใจของยายนาวไปเต็มเต็มร้อยเลย เพราะว่าชวนชมดอกซ้อน จะอยู่ในช่วงฤดูไหน ชวนชมก็จะติดดอกออกดอกให้ได้เชยชมได้ดูดอกตลอดทั้งปีค่ะ ทำอย่างไรการเลี้ยงชวนชมถึงจะให้ออกดอกติดดอกทั้งปีตลอดฤดูกาลนะคะเพื่อนๆ บางบ้านปลูกชวนชม ปลูกแล้วชวนชม จะเป็นชวนชมชนิดดูใบอย่างเดียวนะคะเพื่อนๆ ส่วนสายพันธุ์ของดอกซ้อนนี่นะคะเพื่อนๆ สายพันธุ์ของดอกซ้อนเนี่ยมันจะเป็นสายพันธุ์ที่ว่าจะเป็นพันธุ์ที่ว่าเขาผสม เหมือนว่าเขาผสมสูตรผสมยอดผสมพันธุ์สายพันธุ์ของเขามานะคะเพื่อนๆ ถ้าบ้านไหนมีชวนชมดอกซ้อนแล้วไม่ออกดอกนี่มันไม่ใช่แล้วค่ะเพื่อนๆ เลี้ยงโดยวิธีแบบที่ว่าเลี้ยงแบบไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่นะคะ ก็การดูแลชวนชมวิธีง่ายๆเลยนะคะเพื่อนๆ การปลูกชวนชม การปลูกต้นชวนชม ปลูกได้ง่ายๆค่ะ แล้วแต่ทฤษฎีแต่ละคนแต่ละท่านนะคะ การปลูก แต่ของยายมะนาวจะปลูกด้วยดินใบก้ามปูนะคะเพื่อนๆ อันนี้คือยายมะนาวเลี้ยงชวนชมปลูกชวนชมไม่ใช่ว่ายายมะนาวจะ ปลูกซื้อปลูกขาย ยายมะนาวปลูกชวนชมมาตั้งแต่ยายมะนาว พอรู้ความได้เนาะพอรู้ความจำความได้ก็ เจอต้นชวนชมแล้วเพราะว่า คุณพ่อเป็นคนปลูก นะคะเราก็สานต่อคุณพ่อ ปลูกด้วยการรักเมื่อก่อนก็จะมีแต่ชวนชมชนิด สายฮอลแลนด์นะคะสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะจะมีแต่สายพันธุ์ฮอลแลนด์นะคะเมื่อก่อนสมัยก่อนคุณพ่อปลูกเนาะ <coughs> แต่ทุกวันนี้ค่ะเพื่อนๆจะมีหลายสายพันธุ์จะมีหลายที่นะคะ เนี่ยค่ะจะมีหลายพันธุ์สายพันธุ์หลายที่นะคะ เขาขายนะคะเขาขายเราก็ไปซื้อมาปลูก อยู่ที่ร้านทำไมดอกเขาสวยจัง เราซื้อจากร้านมาจากร้านขายนะคะจากร้านขายต้นชวนชมทำไม ติดดอกออกดอกสวยจังเลยแต่พอมาตกมาอยู่กับมือเราทำไมชวนชมของเราไม่มีดอกนะคะทำไมชวนชมของเราไม่มีดอกเป็นเพราะว่าอยู่ที่ร้าน เขาดูแลบำรุงนะคะแล้วก็ดินปลูกของเขาเขาจะเปลี่ยนนะคะ อยู่ที่ร้านเขาจะดูแล ดินปลูกของเขาเขาจะเปลี่ยน ทุกๆ6 เดือน เขาจะเปลี่ยนดินให้กับต้นชวนชมของเขาทุกๆ6 เดือนถึงแม้ว่า ต้นชวนชมของเขา ถึงแม้ว่าต้นชวนชมของเขา จะขายไม่ได้ขายไม่ออกเขาก็เปลี่ยนนะคะเขาก็เปลี่ยนดินให้ชวนชมของเขานะคะถึงแม้ว่าเขาจะไม่ใช้ดินใบก้ามปูเขาก็จะมีดินสูตรของเขานะคะเพื่อนๆแต่ทีนี้เราอยู่ตาม บ้านนอกพูดง่ายๆเราเป็นลูกค้าเราซื้อมาปลูก ยายมะนาวจะพูดเลยนะคะว่าเราซื้อมาปลูก บางทีเพื่อนๆหลายคนที่ดูคลิปยายมะนาวนะคะดูคลิปยายมะนาวยายมะนาวไม่ได้ปลูกชวนชมจำหน่ายยายมะนาวปลูกชวนชมดูแลดู สีสัน ความสวยงามๆนะคะ ชอบ ความสวยความงามของ ชวนชมนะคะเพื่อนๆไม่ได้ปลูกซื้อแล้วก็ไม่ได้ปลูกขาย แต่บางคนบางท่านก็จะว่ายายมะนาวให้ข้อมูลไม่ถูกยายมะนาวให้ข้อมูลไม่ใช่ อันนี้แล้วแต่ ดุลพินิจของแต่ละบุคคลนะคะเพราะว่ายายมะนาว ใช้ เกร็ดความรู้ของตัวเองนะคะใช้เกร็ดความรู้ของตัวเองที่ปลูกนะคะยายมะนาวจะปลูก นี่ค่ะ ปลูกแล้วทำไมต้องมีวางถ่านเนาะแล้วบางทีทำไมต้องวางถ่าน รองก้นกระถาง การรองก้นกระถางกรณีหนึ่งมีบางท่านนะคะ มีบางท่านบอกยายมะนาวอยู่นะคะว่าทำไมมันไม่ได้เกี่ยวกันเลยไม่ได้ทำให้ดีขึ้นเลยสำหรับการวางถ่านก้นกระถางนะคะมี FC นะคะหลายคนถามเนาะแต่ยายมะนาวขอบอกเลยนะคะตัวนี้เป็นสูตรของใครและสูตรของมันแต่สูตรของยายมะนาวก็คือถ้าก้นกระถางลึก ยายมะนาวจะวางถ่านนึ่งข้าว เนี่ยค่ะ เหมือนว่าเราวางให้ความสูงดันความสูงขึ้นมา ให้กับกระถางเรามันจะเป็นทรงลึกใช่ไหมคะกระถางจะเป็นทรงลึกแล้วทีนี้ต้นชวนชมบางต้น ก็จะ ยังเล็กอยู่เราก็ ใช้ถ่านรองนะคะรองก้นกระถางรองก้นกระถางเพราะว่าถ่านที่เอารองนี่เพราะว่าถ่านจะ เป็นตัวระบายน้ำได้ด้วยแล้วก็เป็นตัวสมดุลให้กับต้นชวนชมของเราด้วยค่ะ สำหรับยายมะนาวเนาะ สำหรับยายมะนาวที่ปลูกชวนชมนะยายมะนาวจะทำเช่นนี้แบบนี้นะคะเพื่อนๆถ่านก็มีประโยชน์นะคะเพื่อนๆอย่างเช่นถ่านหรือว่าขี้เถ้านะคะบางคนยังเอาขี้เถ้าที่เรานึ่งข้าวนะคะถ่านที่ก่อไฟแล้วเอาขี้เถ้ามารองเอาน้ำนะคะเพื่อนๆมารองเอาน้ำมารองมาแช่น้ำแล้วก็เอาน้ำใสๆของขี้เถ้านะคะเพื่อนๆเอาน้ำใสๆของขี้เถ้าน่ะมาผสมกับน้ำแล้วเอามารดต้นไม้นะคะเอามารดต้นชวนชม นะคะได้นะคะมีประโยชน์ต่อต้นไม้นะคะมีประโยชน์ต่อต้นไม้ ทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์ต่อต้นไม้อยู่ที่ว่าคนใช้ คนปลูก จะทำได้หรือเปล่าจะทำเป็นหรือเปล่ามันอยู่ที่ คนปฏิบัตินะคะอยู่ที่คนการใช้ของแต่ละส่วนบุคคลนะคะ คือยายมะนาวจะเลี้ยงแบบนี้นะคะต้นชวนชมของยายมะนาว ก็ดอกสวยดอกตรึมนะคะเพื่อนๆเห็นไหมก็ดอกสวยดอกดกดอกตรึมนะคะชวนชมดอกซ้อนเห็นไหมคะ ก็ออกดอกดีนะคะยายมะนาวใช้สูตรนี้นะคะเพื่อนๆใช้ถ่านรองก้นกระถางแต่บางคนบางบ้านเห็นบางคนบางบ้านเขาใช้โฟม เนาะเขาใช้โฟมรองก้นกระถางก็มีนะคะกล่องโฟมเก่าๆเขาก็มาตัดเป็นชิ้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 นนะคะเขาก็มาตัดจะมารองก้นกระถางแต่ยายมะนาวใช้ถ่านวันนี้ยายมะนาวพูดนะคะยายมะนาวคลิปนี้เป็นคลิปพูดคลิปอธิบายนะคะเพื่อนๆเพราะว่ามี FC สงสัยเข้ามาว่า ไม่ได้ใช้อ่ะ นำข้อมูลมาไม่ถูกต้อง คุณนำข้อมูลออกมาไม่ถูกต้องอันนั้นมันเป็นเรื่องส่วนตัวนะคะของแต่ละบุคคล จะนำไปใช้กับต้นไม้ของตัวเองหรือว่าอย่างไร ก็แล้วแต่เนาะแต่ยายมะนาวใช้แล้วยายมะนาวได้ผลค่ะ ยายมะนาวใช้กับต้นไม้ของยายมะนาวแล้วยายมะนาวได้ผลนะคะเพื่อนๆก็อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละบุคคลแต่ละท่านนะคะต้นไม้ของยายมะนาวเห็นไหมคะ ก็จะออกดอก ถึงจะไม่ตรึม เพราะว่าเป็นชวนชมดอกซ้อนนะคะเพื่อนๆ ดอกก็ออกทุกขั้วนะคะ เพื่อนๆ ออกดอกดกนะคะ นะ นี่ค่ะ ออกดอกดกนะคะ ทุกคนเห็นไหม เขาก็จะติดดอกออกดอก นะ เนี่ยค่ะ เขาก็จะออกดอกนะคะ โรยเก่าโรยใหม่ร่วงเก่าร่วงใหม่นะคะ เพื่อนๆ ออกดอกเก่าดอกใหม่ให้นะคะ นี่ค่ะ มีช่อนี้เขาก็ออกแขนงออกมาอย่างนี้ แล้วเนี่ยก็จะเริ่มออกอีกแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย ยายมะนาวก็วางถ่านนะคะเพื่อนๆ ก็วางถ่าน อยู่ที่การปลูกการดูแลนะคะเพื่อนๆ อยู่ที่การปลูกการดูแลของเพื่อนๆแต่ละท่านนะคะ ส่วนยายมะนาวปลูกต้นชวนชม ยายมะนาว ไม่ละเว้นแม้กระทั่งต้นโป๊ยเซียนของยายมะนาวก็ใช้นะคะเพื่อนๆ โป๊ยเซียนยายมะนาวก็ใช้เหมือนกันใช้กับถ่านนี่แหละ ยายมะนาวเลี้ยงมาเนี่ย10 กว่าปีแล้วค่ะ10 กว่าปีแล้วเลี้ยงต่อมือคุณพ่อมาเนี่ยนะคะ เลี้ยงชวนชมปลูกชวนชมนี่นะคะ ก็ได้ผลนะคะเพื่อนๆ แล้วยายมะนาวก็ขยันขยันหน่อยนึงขยันหน่อยนึงคือขยันเปลี่ยนดินให้ต้นชวนชมค่ะ ขยันคือเปลี่ยนดินทุก6 เดือนนะคะยายมะนาวจะเปลี่ยนดินให้ชวนชมของยายมะนาวทุกๆ6 เดือนนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนดินแล้วก็ตัดรากแต่งกิ่งให้เขานะคะเขาก็จะได้ เหมือนว่าเราไปกระตุ้นนะคะ กระตุ้นเขาให้เขาแตกสาวนะคะ แตกสาวมาใหม่อะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆ นี่แหละค่ะก็คือ วันนี้เป็นคลิปพูดคลิปตอบ FC ในหลายๆคนนะคะ ที่ยังสงสัยว่าตัวถ่านน่ะ มันไม่ได้เกี่ยวกันเลย แต่ยายมะนาวใช้ก็คือ ใช้โอเคค่ะเพื่อนๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณ FC ทุกท่านขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายมะนาวในช่องยายมะนาวนะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้นำข้อมูลสาระดีๆ มาฝากเพื่อนๆเกี่ยวกับการเลี้ยงชวนชมโดยใช้ถ่านนะคะทำไมต้องใช้ถ่านใช้กับต้นชวนชมนะคะ ข้อมูลดีๆมีให้กันเสมอค่ะเพื่อนๆนะคะ ชมแล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดคอมเมนต์ฝากกดติดตาม ให้กำลังใจช่องยายนาวด้วยนะคะ ขอบคุณมากมายขอบคุณจากใจค่ะเพื่อนๆ คลิปนี้ไปแล้วค่ะ ขอบคุณจ้า